คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ยังเอ๊าะๆ ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยเงียบไปแล้ววะ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้มาพบกับช่อง Kon Freestyle นะครับคือวันนี้ ผมก็จะมาทำคลิปจีบครูนะครับเฮ้ยคิดไม่ถึงดีว่าผม จะทำคลิปจีบครูเฮ้ย เอาละครับตอนนี้เราก็จะรอครูที่เราจะจีบนะครับคือตอนนี้ครูเขายังไม่มานะครับ คือเดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะครับ โอเคครับ เอาละครับตอนนี้ครูที่เราจะจีบก็มาแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับท่านผู้ชมคือครูเขาสวยมากนะครับ ครับคือผมก็จะไปจีบนะครับทุกคน มาดูกันว่า เด็กบ้านนอกแบบผมจะจีบ ครูสาวในกรุงติดหรือเปล่าครับไปดูกันนะครับ
เออถ้าแบบแว้นๆหน่อย
ครับสภาพแบบผมพอจะไปเดทกับครูได้ไหมครับ
เธอจะให้ฉันนั่งจากนี้ไปนั่นเหรอคะ ก็ลองก็ได้ลองดู
เห็นไหมครับทุกคนเห็นครับ เนี่ยผมอะหล่ออยู่แล้วครับทุกคนขนาดครูอะขับรถบีเอ็มผมขับรถแก่ขนาดนี้โอ้โห ครูยังจะไปเดทกับผมอีกครับโอ้โหคิดดูดีว่าหล่อไม่หล่อครับ
โอ้
คือรถ
วันนี้คุณจะได้ไปเที่ยวไหมคะเนี่ย วันนี้คุณจะได้ไปเที่ยวไหมคะ
ครับคือรถคันนี้มันแรงเกินครับคือสตาร์ทยากนะครับผม
อ๋อโอเคโอเคมีเวลาค่ะ เนี่ยอ๋อ เราจะขึ้นแล้วนะ เรามาจากคันนั้นนะเรามา ไปแล้วนะ เรียกห้องพยาบาลเลยนะคะ
ผมดูจากสภาพรถแล้วนะครับ คือ บอกเลยว่ารถคันนี้ไปไกลไม่ได้ครับผม ไอ้ควาย คือ เราก็จะมาเปลี่ยนคันต่อนะครับ คือจากรถเก่าๆนะครับเราก็จะไปขับรถ DM ต่อครับ ไปแล้วครับ
เอาไม่เปิดประตูให้เราหน่อยหรอสุภาพบุรุษ ไม่มีความสุภาพบุรุษหรอเออ
เหยียบตัวแดดแบบเว้ย
ตอนนี้เราไปไหนกันเนี่ย
คือผมพาครูไปวัดถ้ำพระนะครับ
ไปวัดเหรอ
ครับ
รู้หรือเปล่าว่าครูไม่มีศาสนาเนี่ย แล้ว
แล้วที่ที่ครูอยากไปนี่คือที่ไหนครับ
เราไปที่ไหนก็ได้ที่ ความพาฉันไปไหนฉันไปทุกที่แหละ
นะครับตอนนี้ เราก็กำลังไปวัดถ้ำพระนะครับคือ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็จะ ตัดตอนไปถึงเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงวัดถ้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ ไปชมกันเลยครับ
ต้องพาครูไปเดินเหนื่อยขึ้น โอ้ยไม่ไหวเลยอ่ะพาจูงมือไปหน่อยแล้วจะมาเดทไม่ใช่เหรอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไม่ได้หรอไปแล้ว หิ้วเราขึ้นไปเลยได้ไหม พาฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อืม ตอนนี้เงียบเลยอะอยู่ในวัดต้องเงียบใช่ไหม มันเงียบแล้ว ต้องมาไหว้
ต้องนั่งครับ
เออต้องนั่งด้วย
ครับ
ค่ะคนไม่มีศาสนามา ไม่เป็นไรเป็นอะไรใหม่ๆเราชอบ
กราบสามครั้งครับ
เราโอเค
ครับ
อธิษฐาน
ครับ
I love อืม เราไปดูวิวกันไปดูวิวกัน ดูสิ แล้วทำไมถึงเราพาเรามาที่วัดถ้ำพระเนี่ย
คือ เพื่อให้ครูมากราบไหว้พระ
อืม
เพราะพรุ่งนี้ครูจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ
โอ้ยน่ารักอะดูสิแต่ว่าเราอยากบอกว่าเราไม่ใช่ศาสนาพุทธ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> แต่เอาไม่เป็นไร แต่สวยมากเลย อืม
ครับก็เหมือนกับ ความรู้สึกที่ผมมีให้ครูนะครับ
อืมลึกซึ้งด้วยนั่นนะพี่ ดูเขินเขินแล้ว น่ารักน่ารัก อืม
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ พาครูมาไหว้พระกับพระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ พรุ่งนี้ครูก็จะได้กลับบ้านอย่างหายห่วงแล้วนะครับ
Okay.
แล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะไปคือ ไหว้ของพ่อนะครับ ครับไปลุยกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงไร่ของพ่อผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือนี่นะครับผมก็จะมาให้ทุกคนดูว่าไร่ของพ่อผม กว้างขนาดไหนนะครับและปลูกอะไรบ้างนะครับครับไปชมกันเลยครับ ครับนี่นะครับคือไร่ของพ่อผมทั้งหมดเลยนะครับ คือ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ต้นอะไร
ต้นข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพด
ครับคือ ทั้งหมดนี้ผมปลูกเองครับ
โอ้สุดยอดเท่หลงรักเลย ไร่ใหญ่มาก นี่คือแกงฉันปะเนี่ยเธอปลูกเองหมดเลยเหรอ
ครับจริงๆครับผมปลูกเองหมดเลยครับที่นี่นะครับ
อื ม เดินไปตรงนี้หน่อยละกัน เก๋อะ อันนี้ใช่ที่แบบทำให้ PM 2.5 ขึ้นสูงหรือเปล่าคะ
ครับผม
ครับผมด้วยอ่ะ เดทแรกพามา สวนของพ่อเลยนะเนี่ย ใช่ใช่ใช่ สนุกสนานมากเลยค่ะ ไม่เคยได้มาเดินในสวนอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย ปกติเดินในคอนกรีตค่ะ เขามีต้นอะไรมาขวางทางด้วยนะคะเนี่ย ปกติเห็นแต่ตึกแล้วก็คอนกรีตค่ะไม่เคยมาลุยอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แฟนใหม่มาพาลำบากค่ะ นี่คือถ้าเกิดว่าขอมาแล้วเราก็ต้องมาเป็นช่างสวนด้วยชาวสวนด้วยใช่ไหมเนี่ยคะ
ครับต้องมาปลูกไร่ครับ
เราต้องมานั่งมาขุดดินขุดอะไรด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เราขอคิดดูก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องคิดหรอกครับ
ไม่ต้องคิดแล้ว ยกกระเป๋ามาเลยใช่ไหมได
ครับ
้ สวนที่ใหญ่มากเลยค่ะนอกจากข้าวโพดมีอะไรอีกคะ
มีถั่วเหลืองครับผม
อ๋อนึกว่าความรักเรา
ครับ
<laughs> ต้นไม้นี่คือยินดีกับความรักของเราค่ะ เดิน แบะมือตลอดเลย นี่เธอจะให้ฉันขึ้นทางไหนทางนู้นเหรอ
ครับขึ้นทางนู้นนะครับ
ขึ้นไง สวยงามมากค่ะสวน ไม่เคยมาใกล้ชิดกับต้นไม้อะไรมากขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะความลำบากส่งมือมาค่ะ สวยจังเลยมาถ่ายวิวแบบ โอ้ยเริ่มหิวแล้วเดินมาเยอะมากเลยค่ะเดินตั้งแต่วัดแล้วก็มาเดินสวนต่อจะพาเราไปกินไหนอะเธอ
ครับผมมีร้านอยู่แห่งหนึ่งครับที่จะพาไปครับ
อ๋อเหรอโอเคโอเคตื่นเต้นจังเลยไปเลยไหม
ครับ ครับ
โอเค
เอาละครับตอนนี้ผมก็จะพาครูลูกนัดไปหาอะไรกิน ก่อนนะครับ ครับผม ครับผมกลัวกล้องโทรศัพท์ระเบิดนะครับ
อ้าวทำไมต้องกลัวมันระเบิดด้วยร้อนเหรอ
ครับไม่ใช่ครับเพราะมันอัดเต็มไปด้วยความรักนะครับ
นี่มุกเด็กสบเมยค่ะ เอาอีกค่ะขอมุกอีกค่ะขอมุกเด็กสบเมยค่ะ
มุก เอาพี่ก่อนครับ
เอาพี่ <laughs> จีบผู้ชายไม่เป็นน่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปไหนกันคะร้านอาหารสุดโปรดใช่ไหมคะ
ครับสุดหรูเลยครับ
สุดหรูใช่ไหมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ยเราจะได้กินอะไรเนี่ย วิวในสวนเลยปะเนี่ย
กินอาหารเกาหลีนะครับ
เกาหลีอ๋อ
ครับ
ผู้ชายเลี้ยงอาหารเกาหลีอ่ะ มีอาหารเกาหลีที่ แถวนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปหาอะไร ซื้อให้คุณนัทกินกันก่อนนะครับ คือ ครับเดี๋ยวไปเลยครับ
เดี๋ยวเราลองข้างนอกแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ผมก็มาโซนอาหารเกาหลีนะครับ คือนี่ครับ ที่ผมจะให้ครูลูกนัทกินครับครับคือนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเราจะไปจ่ายเงินกันเลยครับครับผม
ไม่คุยแล้วเนี่ย
ไม่ใส่ครับ มาแล้วครับ
นี่คืออาหารสุดหรูแล้วเหรอ
ครับ คือมาม่านี้มีมูลค่านะครับ
เพราะว่า
เพราะผมใส่ใจด้วยครับ
อันนั้นนะ ซื้อมาผิดอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ซะเลยว่าเราไม่กินเผ็ด เอ็นดูอ่ะ เป็นไงวันนี้ที่มาได้เดทกับเรารู้สึกยังไงบ้างแต่ละอย่างเหมือนต่างกันไหม
ครับตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น แบบรู้สึกยังไงบ้างไหนลองบอก
รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ
<laughs> เอาจริงสิเอาเหรอแล้วตัวของตัวเองต้องเป็นยังไง
ครับต้อง
กินเหรอ
มันจะ
มันต้องอะไร
มันจะไม่เหมือนกับวันนี้นะครับ
มันจะไม่เหมือนวันนี้
ครับแล้วสรุปผมกินจริงนะครับ
อย่างแรกพาเราไปวัดใช่ไหมเราไม่ใช่พุทธอย่างที่สอง พาไป คบกันวันแรกนี่พาไปสวนของพ่อนะ ดูขาเราด้วย ดูแขนเราด้วยคันค่ะ บอกเลยอาหารสุดหรูของเรานี่ค่ะ มาม่าเราสปอนเซอร์ได้นะคะ ผ่านค่ะ
เห็นไหมครับทุกคน แค่นี้ครับ ไม่อยากจะโม้นะครับทุกคน ครับแล้วสรุปวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากถึงจะร้อนไปหน่อยแล้วก็คันไปนิดนึงแต่ว่าเราได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่เราเป็นคนเมืองอะเนาะเราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนก็ได้ความคันกลับบ้านค่ะ
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ